สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ พี่น้องเอ๋ยนะครับ คลิปนี้มาบอกจากันมาแสดงความดีใจแสดงความยินดีนะอวยพรอวยชัยให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอสโจและซอนุชนะครับ มื้อนี้เพิ่นได้ยกเสาเอกเนาะพี่น้องเนาะยกเสาเอก 2 อาคารด้วยกันนะครับ วันนี้ได้ยกเสาเอกนะฮะ เสาเอกเสาโทออฟฟิศซ้อมดนตรีนะครับ 2 อาคารติดต่อกันที่เพิ่นสร้างใหม่อะที่เราเห็นเขาเรียกว่าแบบแปลนก่อนหน้านี้เนาะนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ <coughs> รถตู้ป้ายแดงคันใหม่ครับ เนี่ยรถตู้ป้ายแดงคันใหม่จะเอามาใช้ในกิจการอะไรนั้น ถ้าฟังบอสโจอีกเทือหนึ่งนะครับถ้าฟังผู้บริหารเพิ่นอีกเทือหนึ่งนะครับ แล้วป้ายแดงเลขอะไรนี่และก็เลขธูปในงานยกเสาเอกเสาโทเนี่ยตัวไหนเนี่ยนะครับ แต่ว่าก่อนสิไปฟังในสองอย่างนี้นะครับ พี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะกะสิได้ทำการแสดงอยู่กาฬสินธุ์ซึ่งมันก็ใกล้กันนะมันก็เป็นทางผ่านมันก็แวะเข้าไปพอดีนะครับ แล้วก็แวะเข้าไปพอดีน้องอิงกะได้ไปพักอยู่ใกล้แล้วนะครับ พี่น้องครับมาเว้าจากันคลิปนี้บ่ได้ซีเรียสคลิปนี้เอาโชคดีเอาโชคเอาชัยเอาคำอวยพรมาให้นะครับ น้องอิงก็ได้ไปพักอยู่ใกล้แล้วนะครับ ไปเล่นกับน้องหมา เป็นพันธุ์ผสมนะครับ ว่ามันดุกดิกโหลดนะฮะวันนี้แจ้งข่าวกันสบายๆครับพี่น้องครับ ถ้าสิหวังข่าวสารแบบโจ๊จ้าจากผมนี่ ไม่มีนะครับ ไม่มีมีแต่ฟึบพูดมาเลยนะได้ข่าวพูดมาเลยถ้าว่างมาพูดกับ FC เลยนะครับ อยู่โรงเรียนบ้านดอนกลอยครับตำบลหนองอีเท่าครับอำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้องครับย่างตลาดเนี่ย ไปเล่นบ่อยมากนะ แล้วเนี่ยก็เป็นเก็บบัตรใช่ไหมครับ ใช่หรือไม่ครับ อันนี้เป็นเก็บบัตรมันบอถ้าจำว่าผิดแต่ที่แน่ๆครับกลุ่มปิดก็มีถ้าจำไม่ผิดงานนี้เก็บบัตรแต่ที่แน่ๆกลุ่มปิดก็มีกลุ่มปิด99 บาทครับ ยังมีเหมือนเดิมและวันที่ 10เพิ่นว่าจะชดเชยให้นะครับ ตามที่ได้แจ้งไว้เนาะตอนเนินไปเรียนอยู่ภาคใต้ ตอนนั้นสิเล่นอยู่ภาคใต้ แล้วก็รถตู้ครับพี่น้องครับ มาบอกถึงรถตู้ รถตู้ป้ายแดงคันใหม่ สีขาวคือเก่า สีขาวนี่เป็นสีที่บอสโจมักนะครับ เรามักสีขาวนะครับ รุ่นเดียวกันนั่นแหละครับ กับน้องอุ๋งอิ๋ง รุ่นเดียวกัน รุ่นเดียวกัน เบิ่งป้ายทะเบียนก่อน เบิ่งป้ายทะเบียนก่อนนะ ผมจะขึ้นรูปให้เบิ่ง แต่ว่าผมสิอ่าน <coughs> เอา ได้ยินแต่บอกว่า เพิ่นว่าสิไปเป็นรถคันใหม่ รถตู้คันใหม่ลำเพลินโชว์ว่ะ แม่นบ่ อันนี้ไม่ทราบนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์น่ะ แม่นบ่ นะ ก็ต้องถามเบิ่งอีกเทื่อครับ แต่ว่ากะเห็นเพิ่นฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม เฮาก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ให้ดูก่อน ปึ๊บ นี่ไง 0021 หรือ 0012 เนี่ย 0021 ครับ 0021 ครับพี่น้องครับ 0021 นะ แล้วก็สำหรับเลขธูป <coughs> เลขธูปที่เพิ่นจุดในพิธียกเสาเอกเสาโทเนี่ย 589 นะครับ เลขธูปเนี่ย 589 เด้ จำไว้เด้อพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดมัก ส่วนใหญ่เนี่ย ไล่กันไปเลยตั้งแต่รถน้องอุ๋งอิ๋งกับรถคันเก่าเนาะ รถคันเก่าเนี่ย 8865 แม่นบ่ครับ แล้วก็มารถคันใหม่อีหล่ากะมี 58 ตรงกันอีกครับ และเลขธูปเนี่ยก็ 58 ตรงกันนะครับ นี่แต่ว่ารถตู้คันใหม่นี่ 0021 มหาสารคามนะครับ พี่น้องก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจ สอนนุชครับ เฮงๆ ปังๆ เนาะพี่น้องครับ แล้วก็มีหยังอีกแน่เนี่ย บ่มีข่าวสารอีหยังมากมายสำหรับมื้อนี้ครับ ถ้าเบิ่งช่วงบ่ายๆ เนาะ สิมีเรื่องราวอีหยังให้ยิ้ม ให้นัว ให้หัวม่วนอีกนะฮะ ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งตื่นแล้วก็ออกกล้องเนี่ย ว้าย ผมว่าเป็นโลกเปลี่ยน มีแต่แนวได้ยิ้ม มีแต่แนวได้หัว มีแต่แนวให้ติดตาม ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว อัปเดตข่าวสารกันนะฮะ เดี๋ยวจักหน่อยบอสโจแล้วก็จะมีคลิปออกมาครับ เบิ่งแล้วก็โอเคครับ บ่มีหยังหลาย กะสุดท้ายฝากไว้นะครับ สำหรับผลงานเพลงจำไว้นะครับพี่น้องครับ 12 เอ้ย 1828 1828 จำไว้เลย เพราะว่าลูกปล่อย 18 ครับ พ่อปล่อย 28 ลูกปล่อย 18 พ่อปล่อย 28 นะครับ สำหรับผลงานเพลงน้องอุ๋งอิ๋งคือเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ เดี๋ยวก็ไปใส่เสียงฟึบ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องก็จะเริ่มแล้ว เดี๋ยวก็น่าจะมีตัวอย่างบ้าง ก็จะมีทีเซอร์ออกมา แล้วก็มีปล่อยเพลงเนี่ยของบอสโจกัน ของบอสโจตอนนี้เพิ่นก็ฮ้องกันสะเลยแหละครับ เต็มเลยแหละครับตอนเนี้ย แล้วก็ใน TikTok เนี่ย ของน้องอุ๋งอิ๋ง 20 กว่าล้านนะครับ 20 กว่าล้านเข้าชมแล้วสำหรับเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ เนี่ยสำหรับบอสโจกับ 2 ล้าน น่าจะ 2 ล้านกว่านะครับ ปังๆ ถึงสองเด้อ จังใดก็ได้ FC นำกันเนาะ แล้วก็เอิ้นฮักนางเอกน้อย ก็เป็นเพลงสไตล์นางเอกเพิ่นแนมหาผู้บ่าวไปไสน้อ อยู่หน้าเวที คือบ่เห็นมาน้อ แล้วก็สำหรับอิหยังก่อนล่ะ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้ายเนี่ย อันนี้ก็ผู้สาวไปเลือกผู้บ่าวอีกคนหนึ่ง เจ็บใจหลาย บาดใจคัก ทั้งสองเพลงเนี่ย ผู้ที่เขาเอิ้นว่าโศกเศร้าเนี่ย คือสิหนีบ่พ้น FC ล่ะผมว่า โอ้โห มีแต่เพลงแบบ อันหนึ่งก็ทรมาน แนมหาผู้บ่าวนางเอกน้อย คือบ่มาเบิ่งน้อมื้อนี้ อีกอันหนึ่ง ผู้สาวเลือกผู้บ่าวใหม่ โอ้ย บาดเข้าไปอีก ทั้งสองเพลงนี่มีแต่เพลงเศร้ากินใจ แต่ว่าเพลงน้องอุ๋งอิ๋งจะแตกต่างแน่ก็คือสิได้ฟ้อน เป็นจังหวะม่วนๆ เป็นสไตล์หมอลำ เป็นผลงานเพลงแรกของน้องอุ๋งอิ๋งในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทางค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด อยู่ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ถ้าพี่น้องเด้อ ไปถ่ากันอยู่หั่น โอเค สำหรับคลิปนี้ครับ เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้กับทางช่องทีมงานขอบตาดำ ผู้ใดอยากเข้าร่วมกลุ่มนะครับ อาณาจักรขอบตาดำ ไปได้ครับ แต่ว่าผมสิสแกนโพสต์เองนะครับ ผมไม่มีแอดมินเพิ่มนะครับ ผมไม่รับแอดมินเพิ่มนะครับ ผมสิเบิ่งเองนะพี่น้อง ผมจะดูเองนะครับ กะไปเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับ ไปตุ้มไปโฮมกันส่ำนี้ครับ ส่ำนี้ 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 สวัสดีครับ มีธุระแล้ว ธุระเข้าแล้ว ธุระด่วน